นะครับก็มารั้งสำหรับฟี ف านะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกระบอทเหมือนเดิมครับความสามารถไม่พอเร็วๆผมไฟด่าความสามารถยังไม่ค่อยพอก็จัดทีมก่อนเลยครับเฮ้ยฟัน์มัสซี่โอเคลงลแล้วฟาร์มบั่ซี่เฮ้ยแล้วกองหลังใารเป็นตัวหนึ่งวะสี่เอ้สามหก เออนีอ,อ่ะคนนี้มาเป็นกองหลังยีการ์เลยนะครับมันเป็นระหว่างโจโจเลยวะ่ะนะครับก็วันนี้เราจะมรนใจกับเอซีมิลาน ก็ก็อยู่กับผมเดิมนะครับแขกรับเชิญแขกรับเชิญหรือรับเชิญหรือไม่ได้รับเชิญเนี่ยไม่ได้รับเชิญมาเองอยู่ดีก็มาเองโอทอฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ อข้ามอะไรครับเขรียนดูข้ามข้ามข้ามเอดแล้วโอ้อ้าวได้เฮ้ยเบาๆพอโยนอะล้ำล้ำ Referee oh my God. The referee has been told to oh. agree with the <laughs> assistant. <laughs> yeah, great goal scoring opportunity, but look at him. Now he here. Well, he's oh. overcooked his touch and then he's been <laughs> there to whiz him out of the way. Now from this angle oh and yeah, this position, it. ยนมอง <c oughs> เล่นไวเล่นไว <c oughs> เอลชาลาวีครับบาโลเตลี่มาริโอบาโลเตลี่ไม่ส่งหรอครับ ไ,ไอบาโลเตลี่หมันไสยย่ตั้งแต่ในิลิกแล้วนะเอลชาล์ลีเปิดเร็วไหมไม่ครับอีกโอ้โหโรโวโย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 โโ Hạc lò quay đầu nhìn nâng lên chase their goal. He's not lost the joy We don't <laughs> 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 know what to expect, what you're seeing when you come to a game, and, <sighs> and <laughs> <don't coughs> we've been disappointed here, have we? It's <laughs> the <laughs> best game in the world. You have a blank canvas. You don't know what's going to be put on top of it. Excellent play between the two of them. That's loose again. Loose ball here. Bam pambe. Why? เป็นตัวยนเป็นตัวยนต์เอาเท้าซ้ายอะ่ะกิกมาเฮ้ยติดหัวทั้งคู่ิ <c oughs> ไ้ไม่โดนบอลเลยนะไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปเลย <c oughs> ไม่ใช่ฟุตบอลซิตี้เชาตาเลยครับ <c oughs>

แมซิ่วแมซิ่วิ่งมาทำไมเนี่ยให้แซิ่วิ่งมาทำไมเนี่ยเดาไม่ตรงกรอบด้วยแหละไม่ตรงไม่ตรงดูดิคอเบี้ยวขอเบี้ยวมองไม่ตรงคอเบี้ยวปั๊บ hay ai Balotelli kia, Balotelli kia. Bỏi. Bỏi No, no, this should be Ối. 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 gang. Ối. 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 nè, Ối. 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 nè, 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 Ối. Ối. หลอข้างล่างสองข้างบนเออมันตรงข้ามกัน้ามองจะสั่งมันนะโคดีีเนี่ยโคตรีเอาแหลกแหลกชั่วขนาด ตอนนี้เอซีมินาต้องกลับไปฟังแผนของโค้ดกันใหม่แล้วครับว่าจะปรับเปลี่ยนแผนกันยังไงนะครับเอลชาลาวีเสียบเข้าให้เบอร์92เอลชาลาวี92และเก้าหกน่าจะไม่ได้แต่ที่รู้เบอร์เยอะอยู่อะโอ้โหหัวเชนเสา để mà biết check ạ. Con Ken. Ying. Hạ khóa. Ô hô, hạ khóa trả lời em thử. hạ khóa đi. รู้สึกว่าเกมนี้ไม่มีบนบาทเลยแเว้ยหรือว่าขอยิงไม่ลงวะขอมึงดิมันไม่เล่นเร็วหรอกบอดเอาเล่นเร็วไว้เย็นมอง ไม่เคยส่งนะเหลืองครับหนุภาพช้านะครับอื้ือไม่โดนบอลเบยอีกอีกบุกเลยอีกบุกอีกบุกเลยกิ๊กกิ๊กถอยทาก่อนกิ๊กถอยทาที่ฝึก ทีฝึกมานี่เล่นแต่ท่าเน่ะไม่ได้ฝึกยิงประตูฝาของนั่นแหละเปเบียดมันเบียดไปเลยเหรอเพียดเด้เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะถ้ากดบอลมันแข็งขึ้นน่ะก็คือคนที่เลี้ยงบอลอยู่ห้ามไม่ห้ามให้คนอื่นมาแตะบอลเลยห้ามไม่แตะตัวเขาเลย

เอ้ยอาจารย์ลูนี่ขออยู่นี่เนี่ยเจ็บกิกเจ็บโอ้จุดโทษจุดโทษใบแดงเอ้ยเหลืองเฮ้ยเอานอกเขตโทษหน่อยเดียวเองอะโยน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 ให้ตั้งตัวใหม่ Ô thôi nãy rồi thôi, <laughs> thôi thì thôi thì, đấy con đầu bảo luôn đâu mà lẻn đây ngày mà. Thế đồ này quá, bảo thế à, oh wow, oh tảo oh hay ạ. <laughs> <laughs> bùa vào <laughs> mà không đấy mày Từ, rồi, may lấm, bay đấy, bay đấy, may lấm, ying, đẹp, các cầu thủ cất trọng quả rồi lắm may thấy đấy, thấy đấy, ผมไม่ได้ยิงเลยน้ำแมตหน้าต้องเจอลือ้อพูสักหน่อยแล้วทำไมอ่ะทีนี้มีใครทักเคสสามมาว่ามีตริงตริง <c oughs> ใช่หรอวิธีบอรให้ส่งส่งกันบ้างไม่เป้เอ๋อได้เพิ่พอไปเติมก็ไม่ไม่ช่วยส่งเลยให้เป็นไงยังสวยอ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นยังสวยอ่ะหมดหมดใต้เสาดูดีหมดใต้เสาปึ้งตึ้งตึ้งเนี่ย เหมือนในบอลโลกเลยอะที่แมนยูโดนยิงอย่างเงี้ยแต่มันคาบเส้นพอดีกรรมการบอกไม่ให้ที่แมที่ไปแห้มยิงอะ really และอังกฤษก็เลยตกรอบไปเลยอังกฤษ really ไป,ไปโถไม่น่าส่งเลยสี oh, <wait. S 2> ่ศูนย์เนะเดี๋ยวเราจะมาดูภาพช้ากันนะครับ right ก้วหัวอะไรเลยแบบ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 แบาแบบคบบแบนแีบเบบแบบแบกแรกนบบรับที่แบบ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 แบ่แบบนบแบบแบบแบบแับแบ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 บมแบบแบบแบบบบแบแแบ้แนบแบบนบียบบนบบแบบแีบ อันนี้ครับลูกนี้โอ้โหอย่างสวยครับยิ่งดึงก็ดง <c ười> เดี๋ยวกลับมาพบกันในแมตช์หน้านะครับ